การบินในครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นการทำงานที่ปกติของแอร์โฮสเตสสาวอย่างนภา ที่ต้องดูแลผู้โดยสารบนเที่ยวบินระหว่างประเทศแต่เธอไม่เคยรู้เลยว่าเที่ยวบินนี้จะกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันจบสิ้น เครื่องบินลำนี้บินขึ้นจากสนามบินในช่วงเย็นท้องฟ้าสีทองตกสะท้อนบนปีกเครื่องบิน และคลื่นเมฆหนาแน่นที่ขวางทางพนักงานบนเครื่องทำงานตามปกติ ผู้โดยสารนั่งในที่นั่งของตัวเองพูดคุย และพักผ่อน การเดินทางเริ่มต้นอย่างเรียบร้อย แต่บางอย่างกลับรู้สึกแปลกประหลาดตั้งแต่เริ่มต้น นภาสังเกตเห็นผู้โดยสารบางคนที่ดูเหมือน จะไม่ค่อยเคลื่อนไหว หรือพูดคุยกับใคร เลยมีแต่บางคนที่นั่งนิ่งเงียบราวกับตกอยู่ในภวังค์แต่เมื่อเธอลองเดินไปถามทุกอย่างก็ยังดูเหมือนปกติเหมือนมันเป็นแค่ความรู้สึกของเธอเท่านั้น มีอะไรให้ช่วยไหมคะนภาถามกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่ในแถวสิบสี่เธอสวมชุดสีดำ และแว่นตากันแดดแม้ในห้องโดยสารที่มีแสงไฟเต็ม หญิงสาวยิ้มให้แต่ตอบกลับด้วยเสียงเบาๆ แค่รอให้ถึงจุดหมายเท่านั้น นภารู้สึกแปลกใจเล็กน้อยจากคำตอบนั้นแต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมาก หลังจากนั้นไม่นานเสียงประกาศ จากกัปตันดังขึ้น ขอให้ทุกคนสวมเข็มขัดนิรภัย เพื่อเตรียมตัวสำหรับการบินผ่านพื้นที่มีสภาพอากาศสองไม่ดี นภาเดินไปตามทางเดินตรวจสอบผู้โดยสารและคอยบริการเครื่องดื่มแต่ก็ยังรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาดบางครั้งเธอรู้สึกว่ามีใครมองอยู่แต่มองไปก็ไม่เห็นใครท้องฟ้าภายนอกเริ่มเปลี่ยนเป็นสีมืดและมีเมฆฝนทึบขึ้นอย่างรวดเร็ว พอถึงช่วงบ่ายเมื่อทุกคนเงียบและเริ่มพักผ่อนนภาเดินไปยังห้องนักบิน เพื่อสอบถามเกี่ยวกับสภาพอากาศแต่ประตูห้องนักบินกลับล็อกอยู่ไม่มีเสียงตอบรับจากกัปตันหรือโบอิ้งที่อยู่ภายใน แปลกจริงๆนภาพึมพำขณะพยายามเคาะประตูอีกครั้ง เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่คุ้นเคยภายในเครื่องบินนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้งที่เคยบิน ราวกับมีบางอย่างที่รอคอยให้เกิดขึ้นแต่ยังไม่พร้อมจะเผยตัว ช่วงเวลานั้นคือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ทำให้เธอไม่สามารถหลุดพ้นจากฝันร้ายครั้งนี้ได้ แล้วสิ่งที่แย่ที่สุดก็เริ่มเกิดขึ้นเมื่อเธอสังเกตเห็นว่าไฟในเครื่องบินเริ่มกระพริบอย่างแปลกประหลาดและเงาของผู้โดยสารบางคนที่เคยเห็นหน้ากลับไม่อยู่ในที่นั่งของตัวเอง เหมือนเครื่องบินนี้กำลังพาเธอไปยังที่ที่ไม่มีทางกลับ ความสงบเงียบบนเครื่องบินดูเหมือนจะผิดปกติ หลังจากที่นภาได้ลองเคาะประตูห้องนักบินหลายครั้งแต่ก็ไม่มีการตอบรับเธอกลับไปที่ห้องโดยสารและเริ่มรู้สึกถึงความกดดัน จากบรรยากาศที่แปลกประหลาดนั้น ผู้โดยสารบางคนที่ดูเหมือนจะหลับตลอดเวลาเริ่มทำให้เธอรู้สึกสังหรณ์ใจมันเหมือนกับว่าทุกคนในที่นี้ไม่ใช่คนธรรมดานภาเดินไปตามแถวที่นั่งคอยบริการน้ำและของว่างให้ผู้โดยสารแต่ในขณะที่เธอเดินผ่านผู้โดยสารคนหนึ่งในแถวที่สิบแปดเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ในอากาศเสียงกระซิบที่แผ่วเบามาจากที่นั่งด้านหลัง ช่วยช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่เสียงนั้นฟังดูเหมือนจะเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งแต่เมื่อเธอลองมองไปที่ที่นั่งนั้นกลับไม่เห็นใครอยู่เลย นอกจากชายวัยกลางคนที่นั่งนิ่งและก้มหน้า ใจของนภาเริ่มเต้นรัวขึ้นเธอรีบเดินไปถามชายคนนั้นว่าเขาต้องการอะไร แต่ชายคนนั้นไม่ยอมขยับหรือพูดอะไรเลยนภารู้สึกว่าผิดปกติแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ระหว่างที่เธอกำลังเดินไปตรวจสอบส่วนอื่นๆของเครื่องบินเสียงกระซิบก็ยังคงตามมาเรื่อยๆนอกจากนี้เสียงของผู้โดยสารคนอื่นๆเริ่มมีความแปลกประหลาดเหมือนกันบางคนกระซิบว่าพวกเราจะไม่ไปถึงที่หมายหรือมันไม่มีทางลงจอดนภารู้สึกขนลุกและใจเริ่มสั่นพยายามคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ความเครียดจากการทำงานแต่ทำไมถึงรู้สึกเหมือนเสียงกระซิบเหล่านั้นมีความจริงอยู่ในนั้น เมื่อเธอเดินไปยังแถวที่ห้าซึ่งเป็นที่นั่งของหญิงสาวในชุดดำ ที่นั่งนิ่งเงียบตั้งแต่แรกหญิงสาวคนนั้นยิ้มให้และพูดด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งคุณกำลังเดินไปทางไหน ไม่มีที่ไหนที่จะไปได้อีกแล้ว นภาถึงกับหยุดชะงักรู้สึกได้ว่าทุกอย่างเริ่มจะไม่ปกติแล้ว เธอถามหญิงสาวว่าหมายความว่าอย่างไรเครื่องบินจะไปถึงที่ไหน หญิงสาวตอบด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนจะเป็นการพูดในฝัน คุณจะไม่สามารถลงจอดที่ไหนได้เลยเพราะที่นี่คือที่ที่ไม่มีทางออก จู่ๆเครื่ององค์บินเริ่มสั่นสะเทือนและไฟภายในห้องโดยสาร เริ่มกระพริบตามจังหวะของเครื่องบินที่บินผ่านพื้นที่ไม่รู้จักทันใดนั้นบรรยากาศรอบๆก็เงียบสนิทเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่งเสียงประกาศจากกัปตันที่เคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ก็หายไป นภาหันไปมองหาแหล่งเสียงที่ผิดปกติและพบว่าผู้โดยสารในที่นั่งของพวกเขากลับมองไปที่เธอทุกคนด้วยแววตาที่ไร้ชีวิตชีวาพวกเขาไม่เคลื่อนไหวเหมือนพวกเขาไม่มีตัวตนพวกเขาเหมือนกับวิญญาณที่ติดอยู่ในร่างมนุษย์ ในขณะที่เธอคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอเริ่มรู้สึกว่าผู้โดยสารที่อยู่รอบตัวนั้น อาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่คนที่เดินทางไปที่เดียวกัน แต่พวกเขาอาจจะเป็นวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว จากการประสบอุบัติเหตุ ในเที่ยวบินก่อนหน้านี้ นภาพยายามเก็บความสงบและรีบเดินไปที่ห้องนักบินอีกครั้งแต่ท่ามกลางเสียงกระซิบ และความรู้สึกกดดันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆการมาถึงที่ห้องนักบินในครั้งนี้กลับไม่มีคำตอบจากผู้ที่อยู่ในนั้นเลย เธอตัดสินใจลองหันไปถามผู้โดยสารบางคนที่เธอเห็น ในที่นั่งข้างหน้าแต่เมื่อหันไปที่นั่งของผู้ชายคนหนึ่งเขากลับลุกขึ้นยิ้มให้แล้วพูดว่าคุณกำลังจะเข้าใจเองในไม่ช้า คำพูดของเขาทำให้หัวใจของนภาหยุดเต้นไปชั่วขณะ และในตอนนั้นเครื่องบิน ก็เกิดอาการสั่นสะเทือนอีกครั้งราวกับการตกลงไปในช่องว่างของอวกาศ เธอเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเหน็บจากการสัมผัสกับความเป็นจริงที่เธอกำลังเผชิญหน้า การบินเริ่มจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนภารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังติดอยู่ในโลกที่ไม่มีทางออกทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือน จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่อาจอธิบายได้ความรู้สึกสับสนและหวาดกลัวเริ่มครอบงำเธอและทุกครั้งที่เธอพยายามติดต่อกับเจ้าหน้าที่หรือผู้โดยสารก็ไม่มีใครตอบรับทุกคนยังคงทำเหมือนกับไม่รู้จักเธอหรือบางทีอาจจะไม่มีใครที่อยู่บนเครื่องบินนี้จริงๆเลย เครื่องบินยังคงบินอยู่ในท้องฟ้ามืดที่ไร้แสงดาว และไร้ขอบเขตราวกับกำลังล่องลอยอยู่ในอวกาศที่ไม่มีจุดหมาย ในขณะที่นภาพยายามหาทางกลับไปที่ห้องนักบินอีกครั้งเพื่อหาคำตอบจากกัปตันเธอกลับพบว่าทางเดินเริ่มยืดยาวออกไปเรื่อยๆจนเหมือนกับไม่มีจุดสิ้นสุดราวกับว่าเธอกำลังเดินในเส้นทาง ที่ไม่มีวันจบสิ้น เสียงกระซิบของผู้โดยสารยังคงดังอยู่ตลอดเวลาแต่คราวนี้เสียงนั้นดังขึ้น เรื่อยๆจนเริ่มทำให้เธอเริ่มคาดเดาไม่ได้ว่าจะมาจากที่ไหน เมื่อเธอหันไปมองผู้โดยสารบางคนเริ่มหายไปแล้วคนที่นั่งอยู่ในที่นั่งดูเหมือนจะกลายเป็นแค่ภาพลวงตาพวกเขาทั้งหมดหายไปแล้ว เหลือเพียงความเงียบและความหนาวเหน็บในอากาศ ในที่สุดนภาก็หยุดเดินและพบตัวเองอยู่ในที่นั่งของผู้หญิงชุดดำที่เธอเคยเห็นก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้ยังคงนั่งอยู่ในที่นั่งของเธอตาสองข้างหลับสนิทแต่ท่าทางของเธอกลับแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่คนที่หลับปกติ คุณนภาเอ่ยถามด้วยเสียงสั่นเครือคุณเป็นใครทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ หญิงสาวในชุดดำยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มที่มนุษย์ทั่วไปจะมีและตอบว่าฉันเป็นหนึ่งในคนที่ไม่ได้กลับไป ที่นี่คือโลกที่หลงทางทุกคนที่อยู่บนเครื่องบินนี้ถูกดึงมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ไม่มีวันจบ นภาเริ่มตกใจและรู้สึกถึงความหนาวที่เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายทุกคำพูดของหญิงสาวเหมือนจะเชื่อมโยงสิ่งที่เธอเพิ่งสัมผัสมาก่อนหน้านี้ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นในความคิดของเธอเครื่องบินนี้ไม่ใช่แค่การเดินทางทางอากาศธรรมดาแต่มันคือการเดินทางไปในอีกโลกหนึ่งโลกที่วิญญาณไม่สามารถหนีไปได้ คุณจะไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ หญิงสาวในชุดดำพูดต่อไป เครื่องบินนี้ไม่เคยลงจอดเลยสักครั้งและจะไม่มีทางลงจอดจนกว่าทุกคนจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น หรือจนกว่าคุณจะยอมรับว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ นภารู้สึกเหมือนมีบางอย่างในใจของเธอกำลังแตกสลายเธอพยายามหาทางหนี แต่ไม่สามารถมองเห็นทางออกเหมือนกับว่าเครื่องบินนี้กำลังพาเธอไปยังสถานที่ที่ไม่มีเวลาหรือสถานที่ที่ไม่มีความหมายทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จักเริ่มสูญหายไป ในขณะที่เธอกำลังคิดหาทางออกผู้โดยสารบางคนที่หายไปแล้ว เริ่มปรากฏตัวขึ้นในมุมมืดของเครื่องบิน พวกเขายืนอยู่โดยที่ไม่พูดอะไร และสายตาของพวกเขากลับเป็นเหมือนกับการเฝ้ามองเธอจากมุมมืดอย่างลึกลับ นภาไม่รู้ว่าเธอจะต้องทำอะไรต่อไปทุกอย่างเริ่มรู้สึกเหมือนฝัน ที่ไม่มีทางตื่นขึ้นจากมันได้ เธอกลับมองไปที่หน้าต่างและเห็นเพียงแค่ความมืดมิด ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกับว่าเครื่องบินกำลังล่องลอยไปในที่ที่ไม่มีทางกลับสถานที่ที่ทุกสิ่งในนั้นดูเหมือนจะไม่มีที่ไหนให้หนีไปได้ เราไม่สามารถหนีได้ใช่ไหม นภาถามเสียงเบาเมื่อเธอหันไปมองที่หญิงสาวในชุดดำ หญิงสาวยิ้มและพยักหน้า ถูกต้องคุณยังมีเวลาคิดแต่ที่นี่คือที่ที่ไม่มีวันหลุดพ้น นภารู้สึกเหมือนกับทุกสิ่งรอบตัวกำลังมืดมิดลงจนแทบจะมองไม่เห็นอะไรเหมือนกับว่าเธอเริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งของฝันร้ายที่ไม่มีทางตื่น เวลาผ่านไปเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดนภากำลังเดินไปในห้องโดยสารที่ว่างเปล่าผู้โดยสารที่เคยอยู่ในที่นั่งของพวกเขากลับหายไปหมดบางครั้งเธอรู้สึกว่าเครื่องบินกำลังลอยไปในอากาศอย่างไม่มีจุดหมายแม้แต่เสียงกระซิบของวิญญาณที่เคยได้ยินก็ดูเหมือนจะหายไปสถานที่นี้ไม่เหมือนกับโลกที่เธอเคยรู้จัก นภารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านออกมาในเครื่องบินเมื่อเธอเดินไปในทางเดินเธอกลับพบว่ามีผู้โดยสารบางคนที่ยังนั่งอยู่ในที่นั่งของพวกเขาโดยที่พวกเขาไม่ขยับเขยื้อนหรือพูดคุยกันอีกต่อไปพวกเขานั่งนิ่งสนิทราวกับกลายเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีชีวิตชีวา ความรู้สึกไม่แน่ใจและกลัวเริ่มเข้ามาครอบงำทุกความคิดในหัวของนภาเธอพยายามค้นหาคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ทุกอย่างกลับดูยิ่งทวีความซับซ้อนขึ้นทุกทางที่เธอเดินเหมือนจะวนกลับไปที่เดิมราวกับว่าเครื่องบินนี้กำลังวงเวียนอยู่ในวงกลม ที่ไม่มีวันหลุดออกไป ในที่สุดเธอตัดสินใจไปยังที่นั่งของผู้หญิงในชุดดำอีกครั้งหญิงสาวคนนี้ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม โดยที่ไม่เคยขยับเขยื้อนเหมือนกับคนที่หลับลึกแต่คราวนี้หญิงสาวนั้นยิ้มให้เธอเหมือนรู้ดีว่าคำถามของนภากำลังจะมาถึง คุณต้องการคำตอบใช่ไหมหญิงสาวถามด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา นภาพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ใช่ฉัน ต้องการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินลำนี้ทำไมผู้โดยสารถึงหายไปและทำไมพวกเราถึงไม่สามารถลงจอดได้ หญิงสาวในชุดดำเงียบไปชั่วขณะก่อนที่จะเริ่มพูดขึ้นว่า เครื่องบินนี้ไม่ใช่เครื่องบินที่ธรรมดามันถูกดึงเข้าสู่โลกที่ไม่มีวันจบ และไม่มีทางลงจอดที่ไหน มันเป็นเครื่องบินที่ทุกคนบนมันต้องถูกดึงไปยังสถานที่ที่เป็นความตาย นภาเริ่มรู้สึกขนลุกขึ้นมาอีกครั้งแต่เธอยังคงถามต่อไป แล้วพวกเขาคือใคร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไง หญิงสาวหันมามองนภาด้วยสายตาที่เศร้าหมอง พวกเขาคือผู้ที่ตายไปในอุบัติเหตุทางอากาศ ในอดีตบางคนอาจจะเป็นผู้โดยสารจากเที่ยวบินก่อนหน้านี้บางคนอาจจะเป็นผู้ที่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับบเครื่องบินลำนี้แม้กระทั่งกัปตันและลูกเรือทุกคนบนเครื่องบินนี้ต่างก็ติดอยู่ในที่แห่งนี้ไม่สามารถหลุดออกไปได้ คำพูดของหญิงสาวทำให้นภารู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ในโลกที่ไม่สามารถหลุดออกไปได้ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเริ่มเป็นเหมือนกับฝัน ที่ไม่มีทางตื่นเธอถามด้วยเสียงสั่นถ้างั้นทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการประสบอุบัติเหตุ ในอดีตฉันแค่เป็นแอร์โฮสเตสที่ทำงานบนเครื่องบินนี้ หญิงสาวยิ้มอีกครั้งก่อนที่จะตอบเครื่องบินนี้ไม่เพียงแค่ดึงผู้คน จากเหตุการณ์ในอดีตแต่ยังดึงคนที่ยังไม่เข้าใจความตายและยังคงเดินทางในโลกนี้คนอย่างคุณก็ถูกดึงมาที่นี่เช่นกันคุณไม่ได้มีทางเลือกนี่คือชะตากรรมที่รอคอยทุกคนที่อยู่บนเครื่องบินนี้ ทุกคำพูดของหญิงสาวเหมือนจะกระชากความจริงที่น่าหวาดกลัวออกมาจนตอนนี้นภาเริ่มเข้าใจแล้วว่าเครื่องบินนี้ไม่ได้แค่ล่องลอยในอากาศแต่มันเป็นเครื่องบินที่ถูกดึงเข้าสู่โลกแห่งความตายโลกที่ไม่มีวันลงจอดโลกที่ไม่มีทางหนีรอด คุณต้องตัดสินใจคุณจะยอมรับชะตากรรมและกลายเป็นหนึ่งในวิญญาณที่ติดอยู่ในเครื่องบินนี้ตลอดไปหรือคุณจะหาทางหลุดออกไปจากที่นี่แต่จำไว้นะ ไม่มีทางที่คุณจะหลุดออกไปจากโลกนี้ได้ง่ายๆคำพูดเหล่านั้นสะท้อนในใจของนภาเธอไม่แน่ใจว่าเธอจะต้องทำอะไรต่อไปหรือถ้าจะมีทางเลือกจริงๆหรือไม่แต่นั่นคือตอนที่เธอเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังจ้องมาที่เธอความรู้สึกนั้นคือความหวาดกลัวที่หนักหน่วงที่สุดที่เธอเคยรู้สึกในชีวิต ความมืดในเครื่องบินยิ่งลึกขึ้นเรื่อยๆนภารู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างกำลังจะหายไปเธอยืนอยู่ในโลกที่ไม่เป็นจริง สิ่งที่เธอเคยคิดว่าเป็นความจริงก็เริ่มกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีทางตื่นขึ้นจากมันได้ เครื่องบินนี้ไม่ได้เป็นแค่การเดินทางทางอากาศธรรมดาแต่มันคือเครื่องบิน ที่ดึงเอาคนที่ถูกลืมไปแล้ว และเธอก็เป็นหนึ่งในนั้น หญิงสาวในชุดดำยังคงนั่งอยู่ที่เดิม โดยที่ไม่ขยับเขยื้อนรอยยิ้มของเธอกลายเป็นเหมือนการยั่วยุที่ทำให้ใจของนภาหนักหน่วง คุณต้องตัดสินใจแล้ว คุณจะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นและอยู่ที่นี่ตลอดไปหรือคุณจะเลือกทางที่ยากที่สุดในการหลุดพ้นจากที่นี่ นภารู้สึกเหมือนทุกคำพูดของหญิงสาวเป็นการย้ำเตือนว่าไม่มีทางหนีออกไปจากที่นี่ได้ แต่ในหัวของเธอความคิดหนึ่งก็แทรกขึ้นมา ไม่มีทางที่ฉันจะยอมแพ้นภาตัดสินใจในใจของเธอ ถ้าฉันจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น เธอหันไปมองรอบตัวเครื่องบินลำนี้เหมือนกับหลุมหลบภัย ที่ไม่มีทางออกแต่บางอย่างในใจของนภาบอกให้เธอพยายามต่อไปลึกลงไปในใจของเธอมีความรู้สึกบางอย่างที่บอกว่าเธอยังมีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากที่นี่ ทันใดนั้นเครื่องบินเริ่มสั่นอย่างรุนแรงจนทำให้ทุกคนบนเครื่องบินลุกขึ้นจากที่นั่งบางคนเริ่มส่งเสียงร้องด้วยความตกใจขณะที่บางคนเริ่มกระตุกเหมือนกำลังมีการต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นพวกเขากระโดดข้ามไปยังที่นั่งข้างๆโดยไม่มีท่าทีจะหยุด นภารีบวิ่งไปยังห้องนักบินอีกครั้งความหวังสุดท้ายของเธอคือการหาทางที่ชัดเจน ที่จะหลุดออกไปจากเครื่องบินนี้แต่เมื่อเธอเปิดประตูห้องนักบินสิ่งที่เธอเห็นทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ภายในห้องนักบินไม่มีใครอยู่เลยแต่แทนที่มันจะเป็นที่ว่างเปล่ากลับมีหน้าจอภาพที่สว่างจ้าที่แสดงภาพของโลกที่เธอเคยรู้จัก และภาพนั้นกำลังเริ่มเบลอจนกลายเป็นฉากมืดๆและบิดเบี้ยวเหมือนกับหลุมดำหญิงสาวในชุดดำปรากฏตัวอยู่ข้างหลังๆนภาก่อนจะเอ่ยคำพูดที่ทำให้ทุกอย่างกระจ่างชัด คุณเห็นแล้วใช่ไหมโลกที่คุณเคยรู้จัก มันไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณคิดอีกต่อไปเครื่องบินนี้กำลังพาคุณไปยังโลกแห่งความตายโลกที่ไม่มีทางหลุดออกไปได้นอกจากคุณจะเลือกสิ่งที่ยากที่สุด นภาหันไปมองหญิงสาวด้วยความโกรธเกรี้ยวฉันจะไม่ยอมรับชะตากรรมของตัวเองเธอพูดออกมาด้วยเสียงที่แข็งกร้าว ทันใดนั้นแสงสว่างจากหน้าจอในห้องนักบินเริ่มกระพริบอย่างรวดเร็ว และนภารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เริ่มปะทุขึ้นภายในตัวเธอทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนไปมาเหมือนกับโลกทั้งใบกำลังจะพังทลาย คุณจะต้องเลือกเสียงหญิงสาวดังขึ้นอีกครั้งแต่มันไม่ใช่เสียงเดิม เสียงนั้นเหมือนจะมีความลึกซึ้งและอ้างอิงถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจของนภา ในขณะเดียวกันเธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเองสิ่งที่เคยรู้สึกถึงความกลัวตอนนี้เริ่มหายไปเธอเริ่มรู้ว่า สิ่งที่เธอต้องทำไม่ใช่การยอมรับความตายแต่เป็นการเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเองและต่อสู้กับมัน เครื่องบินยังคงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงแต่ตอนนี้นภาเริ่มเห็นภาพที่แตกต่างออกไป เธอเห็นตัวเองยืนอยู่บนทางเดินของเครื่องบินท่ามกลางการล่มสลายของทุกสิ่งรอบตัวเหมือนกับว่าเธอกำลังยืนอยู่บนเส้นขอบของความตาย แต่แล้วเธอก็เข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการยอมรับหรือหนีแต่เป็นการตัดสินใจว่าจะยืนหยัดต่อสู้กับมันหรือยอมให้มันทำลายเธอไป ฉันไม่กลัวนภาตะโกนออกมาด้วยความมั่นใจ ฉันจะไม่ยอมให้มันชนะ ทันใดนั้นเครื่องบินเริ่มสงบลงไฟในห้องโดยสาร เริ่มติดขึ้นอีกครั้ง และทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพปกติผู้โดยสาร เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง และนภาก็พบว่าทุกคนบนเครื่องบินกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง พวกเขาดูเหมือน จะไม่รู้สึกอะไรผิดปกติแต่เธอกลับรู้ว่า เธอได้เลือกทางที่ต่างออกไป เธอเลือกที่จะอยู่ในโลกที่มีชีวิตไม่ใช่ในโลกแห่งความตาย เครื่องบินเริ่มบินลงสู่พื้นดินอย่างช้าๆ และนภาก็รู้ดีว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะไม่ยอมให้ความกลัวครอบงำเธออีก